ซื้อไว้แล้วนี่เห็นบ่
อืมซื้อไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วมีมีอันพ่อเฮ็ดได้จักชุด
เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องจะเฝ้าถามมันสิบ่ทันเวลามันสิหมดก่อน
ให้เพิ่น
ปกติได้จักชุดพ่อ
เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดเองข่อยบ่เฮ็ด
ชุดชุดเดียวแต่ว่ามีมันมีสองชุดชุดหนึ่งก็เป็นตัวรอง
อืมมีชุดอันตัวหนึ่งชุดกันตัวหนึ่ง
ตัวกันตัวหนึ่งบ่หลายตัวดอกที่จะไปกลับเท่านั้น
ครับ ครับ แค่ไปกลับแค่นั้นนะครับถึงมาจากงวดก็พ่อ
ครับ งวดสองสามงวดติดแล้วเด้
ป๊าดครับ
ถามงวด
อ่าพ่อเฮงสวัสดีค
สวัสดีครับผม
อาสวัส่ดีคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ะ สวัสดีพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชม
หกสองหกสามหกหกเจ็ดเพิ่นก็ซื้อ
ครับ
อืม
ถึงมาตลอด
สูตรนี้ได้มาจากไสยังไงก่อน
สูตรจะมีเทศไหม
สูตรตำเอเทศใหม่
เทศไหม
ได้ยินแต่แม่เน่าผมว่าขอให้เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่เด้อครับ <laughs> ซะบ่มาตามแหน่ว่าซั่น
แต่ก็บ่ให้บ่ให้หลายตัวแต่ให้คู่เดียวเขาดอก
ครับ
ซื้ออย่างก็ซื้อสอง
บ่ให้หลายโต
บ่
โตน่ะซื้อ
เลขเลขเล่าเหือนบ่หลายตัวให้สองตัว
ค่ะ ค่ะ
งวดเมื่อกี้เขาตัวใดก็ครับ
อืม
เข้ากันเก้าเขา
ห้าเก้า
เก้าว่าหันเลขเลขไทยเฮาบ่
ครับ
เออเขาหาเก้า
ครับ
อืม
อันนี้แนวทางรัฐบาลไทยพอพอเนี่ยที่มาให้มื้อนี้
ครับเออนั่นละ ให้มื้อนี้
ครับ
แม่มันก็ซื้อสามเจ็ดเพิ่นก็ซื้อเด้ยังไง
จริงๆพอเฮงเพิ่นจะมีทั้งแนวทางตำเล่าวนะครับ กับรัฐบาลไทย แต่ว่ารัฐบาลไทยเขามันจะงวดก็พอ
หลายงวดแล้วเด้
หลายงวดแล้ว
เมื่อ
บ่
ค่ะ
อืม
บ่บ่ซื้อน้ำเหล้าดอก
ครับ
แต่เราถือก็บ่ถือก็บ่ถือ
ซื้อมา ถือมาสามงวดสี่งวดแล้วเด้
เขาบ่ถือต้องเขาบ่ซื้อจ้ะ
แสดง
เลขเลขอีหยังตำเล่าบ่พอถึงมาหลายงวดนะ
เลขไทยเฮานี่ล่ะ
เนี่ยใจนั่นนี่ล่ะ
เลขไทยเด้
อ๋อเลขไทยนี่
แม่น
เลิกนอนแล้วแล้วก็ถืออยู่
โอ้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเอาน้ำเพิ่นหลายงวดแล้ว
ตั้งแต่พูดตั้งแต่มูหนีจากกันมา
แมน
โอ
พุ่นล่ะ
ค้รับ
ติพ่อ
พอดีหันหลังให้บ่ได้มาถือจังว่า
ตั้งแต่หาศูนย์หุ่นเนาะครับเนาะที่
<laughs>
แม่นแต่พุ่นล่ะ
โชคดีอืม
โอ้แสดงว่าเฮาบ่เฮามาอยู่อาจจะจะบ่เจอพ่อเพราะว่ามันเป็นช่วงเฮ็ด
บ่บ่บ่เจอมันบ่พ้อกันเนี่ย
ครับ
เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดบ่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าพี่
ค่ะ
แต่ว่าสูตรนี้เฮ็ดมา แสดงว่าเพิ่งเฮ็ดกับเขามาตลอดบ่ครับ
ครับเข้ามาตลอด
อืม
กับถ้ามันเข้าก็สิบ่ปาสู่นี้ดอก
ครับ
อืม
หันหันเลขหันเลขมันยังเดินอยู่ว่า
ครับ
ค่ะ
เบิ่งลองเบิ่งงวดนี้ก่อนมันสิเดินหรือบ่เดินเท่านั้น
ค่ะพ่อ
แต่ว่าได้มาสามแล้วเนาะครับเนาะแม่นบ่
ครับ แม่น
ได้สามงวดนะครับ
ลองก็ได้
เอาสูตร สูตรตำอิดสูตรใหม่ตำอิดสูตรใหม่
ครับ
<laughs>
แล้วก็
มีแนวมีจักชุดพอ
มีชุดเดียว
ชุดเดียวเลยสามโตบ่ครับ
ไปครับเท่านั้นน่ะ สองตัว
โอ้เป็นชุดสองโต
สองสองตัว
จะมีชุดกันอยู่ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
อืม
มีกับชุด
ชุดเน้นชุดหนึ่ง
เน้นชุดเน้นชุดหนึ่ง
ครับ
เขาบ่ซื้อน้ำเพิ่นตัวเราเขาบ่สนใจ
อืมครับ
ถ้าอีแม่บ่ซื้อนำมันจังสิ
ได้
แล้วก็ถือได้ล่ะ
เข้ามั้ง
ตกเฮ็ดมาตกสามเก้าเก้าสาม
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
งวดนี่บ่ครับ
งวดนี้ละ
วันที่สิบหกนี่
วันที่สิบหกเนี่ย
อืมตัวกันแล้วพ่อบัดนี้
ตัวกันหนึ่งเจ็ด
ตัวกันนี่หนึ่งเจ็ด
แม่น
ส่วนมากมันน่ะได้กลับอยู่บ่พ่อส่วนมากที่
เฮาเฮา
เคยโชคดีมา
เฮาก็กลับไป
อ๋อให้กลับไว้
หามันออกตัวกลับเนาะ
อืมอ่ะย้ำอีกที่ก็นะพ่อตัวได้ก่อครับ ตัวเน้นชุดเน้น
สามเก้าเก้าสาม
สามเก้าเก้าสาม
อ่ะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อเฮงนะคะ
อ่า
เป็นสูตรตำอิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะเป็นสูตรตำอิดนะคะ
ข่อยบ่ค่อยเล่นเลขข่อยเลยบ่สนใจ
บ่บ่ให้หลายคู่นี่คือว่าเน้นๆคือว่าหันหันเข้าก็คือว่าเข้าไปเลยนะ
สูตรมาหลายงวดติด
ครับ
ค่ะ
อ่า
ให้เน้นๆแข็งๆเลยบ่พ่อ
ให้เน้นๆแข็งๆเลยเฮาไปกลับเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
สองตัวพร้อม
สองตัว
อืม พอประเทศแนวทางสามตัวบ่ครับ
บ่บ่มันจับบ่ทันได้อยู่
อืม จับยังบ่ได้
อื
แต่ว่าสอง
ครับ
ม
ตัวนี่ถูกมาตลอด
ถือมาตลอด
ครับ
ก็บ่หลายคู่เนาะ
บ่หลายคู่บ่ให้หลายมีแต่ไปกลับเท่านั้น
อืม
งวดว่าก็
แน่นอนค่ะอะ
ห้าเก้าเก้าห้าก็มีเท่านั้นเนาะ
เอาบ่
แม่น
มันคือมาแขนดีแท้
แสนเอา
มันถือน้ำตามเจ้าเจ้า
ครับ
เนาะ
ได้ซับสิบสี่ที่
เป็นจังสี่เป็นตาอยากอันนั้นน้ำอยู่เป็นจังสี่
แต่ว่ามันมันสิเดินงวดนี้มันสิเดินอีกบ่เท่านั้นล่ะ
เนาะแม่เนาะ
เอางวด
ค่ะ
สามเก้า
ผ่านมามันแสดงว่าหาเก่าเก่าหางวดที่ผ่านมามันออกลางเนาะครับเนาะ
ครับออกล่าง
สามเจ็ดเท่ากับถือตัว
ลอตเตอรี่ สองตัวล่างนะครับ
ให้ตัวเดียวโคโล
ครับ
สามเจ็ดเท่ากับถือ
อืม
อืม
มัน
ถือสามหัวที่
มันเคยขึ้นทั้งเทิงอยู่บ่พอ
นี่หัวที่ที่สิถือบ่
มันเคยไหลไปทางบนบ่ที่ผ่านมา
บางบางเที่ยมันก็ขึ้นบางเที่ยก็ลงนะ
อืม
ค่ะ
มันบ่แน่นอน
ก็ให้กั้นไว้บ่พอ
ฮะเฮาก็คูณไว้ตั่ว
โอ้
คูณบนคูณล่างไว้
ครับ
อืม
กันไหวมันบ่พอ
กันไว้เลยนั่นน่ะมีเท่านั้นล่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะตัวกันมัน
ครับ น้อยๆแคนๆนี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับ อืมตัวสำรองมัน
ครับ
ห้ามันผาไปหั่น
ถือกระตะข้อน้ำลายหั่นนะ
<laughs>
ค่ะ
บ่ค่อยซื้อดอก
คุณ แม่เน่าแม่เน่าถากขออย่างเดียว
เออขอไข่ให้เขา
ข่อยบ่ค่อยเล่นตัว
ครับ
ตอนนี้แม่เน่าพักนะคะดวงพ่อเฮงกำลังมา
ชุด ชุดนี่ชุดใหญ่เด้นี่ชุดสามเจ็ดนี่ฮะ
ค่ะพ่อ
ชุดยี่สิบสี่ล้านบ่เนี่ย
อืม
อืม
เมื่อก็วิ่งในน้ำบัดนี้
ครับ หก
ผู้สิบสี่ล้านกับผู้ล้านนี่จังไงน้ำบัดนี้
ห้า หก หกสี่ยี่สิบสี่ นี่แหละเศรษฐีใหม่
เขาบ่ให้คัดได้แม่โศกก่อนใหญ่กำลังมา
ว่า เพิ่นว่าตัวก็ว่าถือรถนี่สิบ
เนาะพ่อ
นี่ตัวกลับมันได้นี่
สี่ล้านเท่าข่อยว่าแต่ดอก
นี่พี่น้องจักล้านก็พ่อ
ตัวกลับ
ครับ
ยี่สิบสี่ล้าน
ตัวนี้ยี่สิบสี่ล้านตัวสามเก้านี่
ครับ
นั่นจังไหน
ตัวสามเก่าเน้นๆสามเก่านะครับ เดี๋ยวจะวงกลมสีแดงให้นะครับ
สามเก้าเก้าสาม
ว่าอาว่าหันพิษตัวเดียวตัว
อ่า
ครับ เกือบถึก
ชื่อชื่อกลับไปเด้
ป้านี่พอแน่นอนแท้
เกือบถึกรางวัลยังก่อนแม่
แล้วว่ายังโมเข้าตัวให้อีว่าพิษตัวเดียวเหยียบ
สามเก้านะคะ
เหยียบคุณถึงนางวันพะนะ
เก้าสามเก้า
อืม
เก้าสามเก้าแล้วก็หกเก้าสามนะพ่อเนาะ
เขาถ่ายให้ในโทรศัพท์ก็เหยียบคุณถูกนางวัน
เก้าสามสามเก้าไม่ได้ละท้ายมัน
สามเก้าเก้าสามอย่าลืมไปกลับพี่น้อง
ครับ
ข่อยบ่คัดเอาหรอกข่อยให้บ่ค่อยอยากเรียนเลขที่นี่ข่อยบ่คัดเอา
อ่ะ เบิ้งไว้ด้วยครับเลย เศรษฐีใหม่ยี่สิบสี่ ล้าน รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก
คือให้เล่าในกะไข่เนาะ
ตุลาคมนะครับ
พ่ออย่าลืมหนูเด้อ
นี่นะครับ
เออบ่ลืม <laughs>
<laughs> อย่าลืมเจ็ดตังค์เด้อ
เมียก็บ่ซื้อเมียก็ถ้าขอ
หาเบิ้งไว้เบิ้งไว้นะครับ
ที่แรกเราถือตัวบ่ขอขอน้ำเล่าว่า
หกตัวนะครับเก้าสองหกเก้าสามเก้า
พอเราก็ถือตัวน่ะแต่ละสามพันสองพัน
นะครับ
เอาเราถึงแสดงว่าดวงอีพ่อกำลังมา
อ่ะ ครับ
รวมกันมามา
เนาะพี่น้องค่ะ
แล้วบ่ซื้อได้ตัวได้แล้วก็ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็ถือ
ครับ แสดงว่างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่
ครับงวดที่สี่
เฮาก่อนแล้วก็ซื้อ
อืมครับ
ถ้าหากมันบ่หลุดว่ะ
ไปแล้วก็ถือ
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจอยู่
มันใจแห้งแสดงว่า
มั่นใจนี่ล่ะตัวสามเก้าเก้าสามนี่ล่ะ
ครับ
มันใจคักบ่ให้หลายโตพร้อม
บ่บ่ให้หลายตัวพร้อม
ตัวเพิ่นนั่นสิซื้อหลายปานนี้ก็
อืม
มันตกบางซั่นมันสูตรมา
บ่
ให้ถามแน่มันใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี่
ฮะ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์
ว่ามันสิร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ
โอ
แล้วเพิ่นซื้อหลายตัวก็ว่ายังบ่มีเงินมีคำ
้เพราะว่าปกติเราบ่ซื้อลอตเตอรี่หลายปานนี้ได้พอ
ครับ
บ่แล้วบ่ซื้อจักเทื่อ
ค่ะนั่นล่ะปกติเราบ่ซื้อหลายอย่างมากก็แค่บ่เกินสองใบเนาะพ่อเนาะ
แล้ว แล้วซื้อแม่ข้อยก็นั่งฟังข้อยก็นั่งมึงสิได้
เออ
ค่ะ
ตังค์ข้อยก็บ่ซื้อเลย
มื้อนี้จักใบพ่อรวมทั้งหมดนั่น
อยู่อันนี้สี่ใบนี่
สี่ใบ
อันนี้สองใบ
มันบ่เจย
นั่น เห็นบ่
นี่ละเศรษฐี
สรุป
สี่ใบชุดยี่สิบสละยี่
ใหม่
ยี่สิบสี่ล้านบ่นี่
แม่นบ่
เท่าไหร่นั่น
ซื้อน้ำอีกจ้ะน้ำมันกล้วยเถอะ
เออเนี่ยเออเออยี่สิบสี่ล้าน
ยี่สิบสี่ล้าน
น้ำมันกล้วยมันก็ซื้อตัว
ค่ะ
เศรษฐีใหม่ยี่สิบสี่ล้านนะครับเพราะเฮงงวดนี้ <laughs>
<laughs> สรุปว่า
ซื้อก็ดี
เนาะพ่อ
งวดนี้
ได้ได้
อ่า
ความหวังพระเฮง
ครับ
อ่ามีความหวัง
ยี่สิบสี่ล้านนะ
ครับ
ก็เลยว่าเขาคือรถก็ว่านะ
เอาให้
พอมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสันนะคะคุณผู้ชม
เอฟ ซีเบิ่งนะครับเพื่อเอฟ ซี เพิ่นโชคดีมีโชคลาภนำนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ อันนี้โมเมนต์ความฝันนะครับ บอกไว้ก่อนเป็นสูตรหวยคำนวณ ถ้าเข้างวดนี้นะครับสามเก้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ของคุณพ่อเฮงนะครับ ตัวกันก็คือมีหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนะครับ ให้ไปกลับเป็นชุดไปกลับนะพ่อเนาะ
ซื้อพี่บาทก็
เออไปกลับ
อืมสามเก้าเก้าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับน้อยๆ
ถือ
บ่กลับไว้บ่ได้ห้ามมันไป
แคนๆ ครับ
อิหยังก็พ่อบ่กลับบ่ได้
บ่กลับบ่ได้ต้องกลับไว้พุ่นพร้อมบนล่าง
ยัน
ตะกี้เราบ่ถือเด้
คูณพร้อมนะครับ
เราถือมานี่ถึงว่าที่ที่ที่ถือบ่เราถือมาสามหวด
ครับ อืมบอกแม่
สามงวดติดนะคะท่านผู้ชมอ่ะงวดนี้เน้นๆไปที่สามเก้านะคะอย่าลืมไปกลับด้วยตัวรองเป็นหนึ่งเจ็ด
ห้าเก้าสามเจ็ดน้องเอามาคือเบิดนะ น้องถือบ่หลายถือแต่ละ หกสิบบาทสี่สิบบาท
ครับ
สามเก้าเก้าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ก็ยังถือว่าโชคดีเนาะแม่เนาะ
ถือว่ายัง
หนึ่งนะคะ
ถือทุกงวดนะครับอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไปแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเดี๋ยวแอดมินเพิ่งมาตามนะครับ
อ่ะ
ถือว่าเป็นงวดแรกสำหรับสูตรตำอิดสูตรใหม่ของพ่อเฮงนะครับ
งวดแรกงวดแรก
งวดแรกนะครับเอาพิจารณาไว้นะครับ
เลขวิ่งนี่พ่อว่างวดนี้ตัวเดียวโคโลพ่อให้ตัวใดเลขวิ่ง
ฮะ
มีเลขวิ่งบ่
สามกับเก้า
นี่ละมีเก้าเก้ากับสามนี่ละ
ให้ให้ อ๋อ
อืมครับ
อืม
บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ได้เขียนแต่ว่า
มันออกสามเจ็ด
อ่า
ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ
มันก็สินะ
ฮะ
นั่นละ
ออกสามเจ็ดเป็นสามเก่าก็คือ
เด่นเด่นหยังเด่นเก้าหรือเด่นสาม
ครับ
เดินไปทั้งสองตัวเลย
นี่บ่
อ๋อค่ะ
มันออกสามเจ็ดหาเป็นสาม
มักทอกัน
มาช่วยกัน
เก่าก็ว่าอยากได้กัน
ค่ะ
นี่บ่
<laughs> ฮะ
อ่ะ
หาเป็นสามเก่าก็ว่าอยากหรอก
อ่ะขอบคุณพ่อเฮงหลาย
ครับ
ๆค่
ครับ
ครับครับขอบคุ
ะ
อ่ะ
ณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณในไลน์ครับพ่อ
แต่เพิ่นเมียบ่
ะ
สำหรับ
ซื้อ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคให้หมานเฮงๆรวยๆนะค
แนวทางของคุณพ่อเฮงนะครับ น้อยๆแคนๆนะ
เอา
ะ
ครับสามเก้าเก้าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ
แค่แคนบ่หลายตัวหรอก มันจังบ่เปลี่ยนทุน
ค่ะ
มันจังบ่เปลี่ยนทุทุนหรอ
เมียไม่ได้นั่งเปิด
ครับ
ค่ะ
เอาแค่แคนด้วย
ปวดหัวซื้อเขาก็นั่งมึงซื่อๆ
อืม
ค่ะ
มึงเนี่ยเขาบ่เล่นเลขแม่
<laughs> ยังก็
เขาซื้อเขาก็บ่ค่อย
ถ้าถ้า ถ้ารับเงินอย่างเดียวบ่แม่
เขาก็ขอบ่ค่อยก็บ่เขาก็บ่ว่าจังได๋ซื่อๆ
ผมเพิ่นว่าจังไหนเพิ่นเอาให้อยู่เมื่อกี้เพิ่นถึง
ให้อยู่
บ่ครับ <laughs>
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับ
เงินเพิ่นออกมาเพิ่นก็
ครับ
ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิป
ให้อยู่เท่าละสามพันสองพันอยู่
เอาแม่เน่า
นี้นะคะ มีของ
มักตัวใดที่พ่อเฮงให้
โอ้ ยข่อยก็บ่ว่าจังได๋ก็ซื้อน้ำเหล้าด้วยแหล้วข่อยก็มักอยู่สามเก้าแหม
ถ้ามัก มักสามเก้า
เพราะว่ามันออกสาม สามเจ็ดห้าเป็นสามเก้าข่อยว่าข่อยก็ว่าเออข่อยว่า
ครับ ครับกับโบแน่เนาะครับเนาะ
ข้างบนมันออกกันหกห้าเนาะ
อืม ครับ
แต่เรา
ข่อยก็ซื้อข่อยข่อยข่อยก็เดาไปข่อยซื้อตั้งหา
สามเก้าเออ
ค่ะ
ข่อย <laughs>
นะแม่เน่าก็ยังมักสามเก้าอยู่พอเฮง
ข่อยซื้อหกขาข่อย
สำหรับ
ครับ
ซื้อเราไปข่อยก็ซื้อไปของข่อย
คลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆ
ครับ
ข่อยก็ซื้อไปจันน่ะ
รวยๆนะคะสวัสดีค่
อ่ะ
เขาว่ามันเต็มเขาได้ให้ข่อย
ะ
ครับ
น้อยบาท
อ่ะขอบคุณหลายแม่ เดินทางกลับเลยครับเพราะว่ามันจะคำนะพ่อสวัสดีครับพ่อ
เออไปเขามันเท่าไปไปอาพ่อตูไปเท่าไปอาพ่อตู
ขอบคุณค่ะพ่อ
โจกมันมา
ครับ
มันพวกมัน
ครับครับ
ไปแม่กับ
อ่ะ
นะ
แสดง
ขอ
ตะเก้าข่อยมันมันตั้งตั้งเด็กข่อยบ่ปานใดแม่
ขอให้มันเข่าเถอะเว้ยหันเข่า
อืม
หันเข่าสามเก้านี่สิ
ครับ
ฉลองเนาะ
ฉลอง
ฉลองทองหน้าบ่
<laughs> ฉลองเลยนะครับ
เออฉลองใช้ก็ได้บ้านทำไม
เศรษฐีใหม่ยี่สิบสี่ล้านนะครับ
ไปอัดพ่อตูไปอัดพ่อตูหมาที่เท่า
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเฮงนะครับ
อัดพ่อตู หมาที่เขา
สามเก้าเก้าสาม ตัวกัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ
เราถือมาสามงวดงวดที่สี่เล่นเป็นจังได
งูฮะงวดที่สี่บ่แม่ <laughs> ที่นี้บ่แม่
งวดที่สี่ได้ อ่า
งวดที่สี่แม่นบ่งวดนี่สามงวดติดแล้ว
อ่า
ครับ
สามเก้าแล้วก็ถือเอาที่
อ่าขอให้โชคดีอีกเนาะแม่เนาะเอา
แล้วก็ถือเนาะสามเจ็ดห้าเก้าอันนั้นแล้วก็ถือตอนก่อนเขาบ่กลับคือหวดมันเป็นที่หวดหาหวดแล้วบ่กลับหวดอันนี้เสียใจ
ครับ อืมครับครับครับ ครับ อ่ะเป็นงวดที่สี่ของพ่อเฮงนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
คอยไม่ต้องหัวจะเจอได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราพ่อเฒ่ามันได้เงิน